ครับผมกลับมาพบกับรายการ Software Park Channel กันต่อนะครับผมในในในมือผมเนี่ยตอนนี้ก็ถือหนังสือ eWorld Magazine ซึ่งประจำเดือนพฤษภาคม
ครับเดือนล่าสุดนี้เลย
ทางคุณกลยุทธ์ไป ออกในหนังสือเล่มนี้ด้วยเปิดเปิดตัวแนะนำตัวซอฟต์แวร์เป็น showcase
เป็น เป็นเป็นการสัมภาษณ์ showcase ครับสัมภาษณ์ลูกค้าครับ
ครับผมก็ ท่านไหนอยากทราบรายละเอียดเนี่ยก็มาติดตามหนังสือ eWorld ได้นะครับผมคราวนี้เนี่ยมาคุยเรื่อง Marketing กันนิดนึง
ครับ
สร้าง Software ดีๆออกมามีคุณสมบัติเยอะแยะแล้วเนี่ยตอนนี้เราทำตลาดแล้วมีลูกค้าที่กระโดดเข้ามาใช้ยังไงบ้างครับ
ในทิศทางการทำตลาดเนี่ยนะครับเราก็ทำตลาดทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ต้องต้องขออนุญาตเรียน นิดนึงด้วยความ น้อยเนื้อต่ำใจนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดเผยมากเลยเราเรามีความภูมิใจมากที่ว่าเราเป็น
อ่า
Software ของประเทศไทย
ครับ
นะครับแต่ว่าบางครั้งพอเราไปเอ่อ present ตรงนี้กับลูกค้าที่เป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีมีบุคลากรบางท่านก็อาจจะมองว่าอืม
อืมไม่ค่อยเชื่อมั่น Software คนไทยเท่าไหร่นัก
ใช่ ใช่ครับ
ทั้งที่ Software ของคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วทำได้ดีมาก
ครับ
ครับ
อันนี้ต้องต้องยอมรับว่ามีหลายบริษัทนะครับที่ที่ทำได้ดี
สงสัยเราต้องมาค่อยๆเปลี่ยน ทัศนคติกันใหม่
ครับ
<laughs> ครับ
ก็เอ่อเราก็เลยต้องทำตลาดทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับในส่วนของต่างประเทศเนี่ยเอ่อเราไปเข้าเอ่อเป็นสมาชิกของ
อืม
เอ่อสมาคม ที เซป
อ่า
Thai Software Export Promotion นะครับส่งเสริมส่งออก
สมาคมส่งเสริมการส่งออก Software ประเทศไทยครับ
Software ไทยครับ แล้วก็พยายามที่จะออกไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศนะฮะ
อืม
ก็ประเทศที่เราได้ไปมาแล้วเนี่ยสามครั้งเนี่ยสองสามครั้งเนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ ได้รับผลการตอบรับหรือว่าความสนใจที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
อืม ต้องต้องพูดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่ๆมาซื้อ Software ของใครง่ายๆนะครับเพราะว่ามีความแตกต่างแล้วก็มีความต้องการ Software ที่ที่ที่ไม่เหมือนใครจริงๆ
ครับ
นะตรงนี้ทางทางคุณคุยให้ฟังหน่อยครับว่าไปเจอตลาดมาแล้วเป็นไงที่
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีกระบวนการทำงานที่เขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ
ครับ
เอ่อเรื่องกระบวนการจัดการเอกสารเนี่ยเขาก็มีมาตรฐานทางทางกฎหมายของเขาต่างๆแล้วก็ลักษณะของการ อนุมัติการจัดเก็บการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีข้อรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกว่าเราเล็กน้อยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องต้องปรับบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจากกระบวนการที่เราสามารถที่จะ
ครับ อืม
สร้าง workflow ได้แบบง่ายๆโดยการ drag drop เนี่ยแล้วก็สร้าง
อืม
e-form สร้างอะไรต่างๆเนี่ยทางบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาค่อนข้างจะ ให้ความชื่นชม
ครับ
นะครับก็ก็เขาก็บอกโอ้ Software ไทยเป็นไปได้ขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตเล่านอกรอบนิดนึงคือบางครั้งเนี่ยเราออกออกบูธเนี่ยนะฮะแล้วก็คนญี่ปุ่นเขาก็มายืนดูบูธเขาก็สงสัยเราถามไปถามมาอะไรต่างๆเขาบอกว่า
ครับ อืม
นี่จากประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกเราก็บอกว่าจากประเทศไทยเขาบอกอู้ แบบ ไม่น่าเชื่อคือเมื่อสิบปีที่แล้วเราก็อยู่ประเทศไทยก็บอกว่า
ครับ
Software ในเมืองไทยเนี่ย มันมันมันแย่มากใช่คือมันมันแย่มากจนจน
ถ้าจะเป็นศูนย์เลยนะฮะ ครับ
จนผมผมผมก็ได้แต่ยิ้มยิ้มผมก็ไม่รู้ผมจะตอบว่ายังไงดีคือเหมือนกับว่าจะดีใจหรือว่าจะจะเสียใจ <laughs> นะครับว่า
อืม
ว่าเขารู้สึกว่าประเทศไทยในสายตาของญี่ปุ่นเนี่ยมันมันไม่ค่อยไม่ค่อย มีความก้าวหน้าทางด้าน Software นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเวลาญี่ปุ่นเขาจะ
ครับ
outsource หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ outsource ไปทางพวกจีนเวียดนามอินเดียเป็นส่วนใหญ่เอ่อเรียกว่าในอุตสาหกรรม
ครับ อืมอืม
Software เขาเนี่ยพอเขาทำกราฟจากหน่วยงานของรัฐบาลออกมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่เคยขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมงานในกลุ่ม
อืม
ที เซ แล้วก็บริษัท Software ไทยด้วยกันเนี่ยเราพยายามที่จะ พยายามที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นมาด้วย
อืม ก็ไปเปิดตลาดใหม่ๆให้กับ Software ของคนไทยเลย
ครับ
ให้
ครับ
บอกญี่ปุ่นนี่รู้ว่า Software นี้เราทำได้นะเราทำทำได้ดีซะด้วย
ครับ จริงๆแล้วมีหลายบริษัทในเมืองไทยนะครับที่เข้าไปเปิดไปเป็น partner แล้วไป develop ให้กับ Software ญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เปิดเผยชื่อแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับการยอมยอมรับมานานพอสมควรแล้วนะฮะ
ครับ อืมอืม
ก็อยากจะเรียนนิดนึงว่า โปรแกรมเมอร์คนไทยหรือว่าคนที่มีฝีมือเนี่ย
ครับ
เราได้รับการยอมรับจากจากต่างประเทศจริงๆนะครับ
ครับ แล้วตัว Software ของเราเองเนี่ย ญี่ปุ่นเขาตอบรับกับเราอย่างไรบ้างครับช่วงนี้
คือตอนนี้เนี่ยมีบริษัท Daiwa Institute of Research Business Innovation นะครับซึ่งเขาเป็นเป็นหน่วยงานของทางด้าน
ครับ
Finance มาก่อนเนี่ยเขาเปิดเป็นเปิดเป็นบริษัท consult นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็มีความสนใจที่จะเอา Product ของเราเนี่ยไปทำตลาดในในที่ญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ
ครับ
คุยในเรื่องของเชิงทางเทคนิคที่จะต้องปรับแต่งนะครับแต่ก็ก็มีการความคืบหน้าพอสมควรนะฮะ
ครับ อืม คราวนี้เนี่ยเริ่มรุกตลาดต่างประเทศแล้ว ในประเทศนี่เราเอาไงต่อดีครับ
อืมคือในประเทศเนี่ยครับเราก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็พยายามสร้าง awareness ซึ่งจริงๆเนี่ยช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมีผลตอบรับ มีความสนใจเพิ่มสูงขึ้นอย่าง
ครับ
ผิดหูผิดตาจากเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
ทำไมครับ มีปัจจัยอะไรฮะที่ทำให้ให้ตลาดมาสนใจขนาดนี้
ผมเข้าใจว่านะครับส่วนหนึ่งคือว่า หน่วยงานของของคนไทยเนี่ยเราบางบางบริษัทเนี่ยที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเราเป็นสาขาหนึ่งของบริษัทต่างประเทศ
ครับ
บริษัทต่างประเทศเขามีการใช้งานเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
อืม
เขาเขาก็ค่อยๆซึมค่อยๆซึมเข้ามาว่าอ๋อมันมี
ครับครับ
product ประเภทนี้อยู่ด้วย
ครับ
มันมีอะไรที่มันทำให้การทำงานมันมันง่ายขึ้นมันดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ การการเริ่มมองหาหรือว่าการยอมรับต่างๆมันก็เริ่มมากขึ้นเพราะว่ากระบวนการในเรื่องของการพัฒนาทางด้านอื่นที่เอา ไอ ที มาช่วยในการ ในในองค์กรเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มถึงจุดที่เฮ้ยมันต้องมาถึงตรงนี้แล้วล่ะ
อืม
นะฮะมันก็เป็นเป็นเป็นเสียงที่ตอบรับกลับมาที่ที่ที่มีมากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วเราจริงๆตอนนี้เราเน้นตัวที่เป็นแพ็กเกจหรือว่าตัวเน้นที่เป็นตัว customize ครับ
เออจริงๆนี่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย Customize นี่ผมจะตอนนี้ผมแทบจะเลิกเลิกเลย
หยุดเลยใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่า
อืม
เราต้องการจะสร้างเอ่อ product ที่เป็นแพ็กเกจแล้วก็เราต้องการสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเพื่อให้ก้าวไปสู่ในตลาดเอเชียแล้วก็ในตลาดที่ที่ไปในทวีปอื่นที่ที่เรามี
ครับ อืม อืม
กำลังหรือศักยภาพเพียงพอนะฮะ
ครับแล้วตอนนี้เราเน้นไปที่ตลาดไหนเป็นพิเศษไหมครับว่าจะเป็นตลาดราชการหรือเป็นเป็นอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งหรืออะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ยคือจากประสบการณ์ของผมเนี่ยกับ ประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับ
ครับ
คือเราจะเริ่มจากอุตสาหกรรมที่เป็น manufacturing ก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าผมผมก็อาจจะเติบโตมาจากทางด้านทางด้านนี้นะฮะแล้วก็เขามีความต้องการใช้งานค่อนข้างสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ อืม
ทางด้าน insurance หรือว่าทางด้านแบงก์หรือว่าทางด้าน
อืม
โรงพยาบาลหรืออื่นๆเนี่ยทุกอย่างที่มันมี business process ที่มันต้องเดินนะฮะ
ครับ
คือเขาเองเขาก็สนใจแต่ว่า ในแง่ของการประยุกต์ใช้เนี่ย ก็คงต้องต้องมีการศึกษาแล้วต้องมีการวางวางระบบวางวางระบบให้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 เหมาะสมกับเขาอีกทีหนึ่งครับ
อืมคราวนี้การที่เราต้องไปเป็นแพ็กเกจเนี่ย ทางเขาเลือกใช้แล้วไม่ต้องมาให้ทาง technician ของเราเนี่ยเข้าไปติดตั้งหรืออะไรอีกเลยใช่ไหมครับตอนนี้
คือก็เป็นเหมือนกับระบบ Software แพ็กเกจทั่วๆไปนะครับ
ครับ
คือว่า เเราก็มีการอบรมมีการสอนเรามี tools ต่างๆให้นะครับแล้วก็ทางแอดมินของทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างเอง
อ๋อครับ อืมอืม
จัดการเองดูแลเองและต่างๆเองได้
คือซื้อไปแล้วเรามีอบรมมีสอนให้เสร็จสรรพนะฮะซื้อไปทำงานเป็นเองแน่นอน
ใช่ใช่ครับ เป็นเองแน่นอนครับระดับหนึ่งพอมาถึงแบบระดับที่ต้องไปเชื่อมต่อกับระบบอื่นอย่างเช่นคือระบบเนี่ยมันปัจจุบันเนี่ยระบบ
ครับ
Software เนี่ยมัน stand alone ไม่ได้ละมันต้องมันต้องเชื่อมต่อกับ
อ่า
ตัวอื่นได้ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อฐานข้อมูลของ เอช อาร์ เอ่ออี
อ่า
อาร์ พี Financial หรืออะไรต่างๆซึ่งตัวนี้เราเปิด
ครับ
Windows เปิดช่องไว้ให้นะครับแล้วก็มีการอบรมให้ให้มีการเชื่อมต่อได้แต่ว่า
อืม
ทั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องมีมีการ consult จากจากทางบริษัท
อ่าตอนนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตัว
ครับอีกเรื่องหนึ่ง
Software เองเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากละนะฮะไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นซื้อไปมา
ครับ
customize ให้มันใหญ่โตมากมายนะฮะเพราะเราเชื่อว่าตัว
ครับ
Software เองเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งเองได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็น user friendly ใช้งานได้ง่าย
ครับอ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันว่าโมดูลใหม่ๆที่เราทำพัฒนาขึ้นนี่จะมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราคุยมาทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติใหม่แผนงานตลาดต่างๆนะฮะ แต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะมาล้วงลึกกันถึงว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ บน Document Management จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเรามาเจอกันครับ